สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา ตัวแทนพระสมเด็จมาอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบสมเด็จยุคสองหรือว่า เบญจภาคียุคสองหรือกำลังแบบ ปั้นเบญจภาคีใน ที่เป็นแบบยุคใหม่ของตัวเองนะครับซึ่ง ตอนสมัยผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆตอนเด็กๆผมก็ ทำนองนี้เหมือนกันครับผมก็แบบไม่มีบารมีถึงไม่มีบุญถึง พระสมเด็จ หรือว่าพระเบญจภาคีนะครับก็จะแบบองค์นี้ใช้แทนนางพญาองค์นี้ใช้แทนอันนี้อันนี้แทนพระรอดแทนอย่างเงี้ยครับชุ่มกอ ทำเป็นของตัวเองนะครับสำหรับ องค์นี้เนี่ยผมก็แนะนำว่า สามารถ แทนพระสมเด็จ ในกลุ่มเบญจภาคีได้เลยนะครับเห็นเนื้อด้านหลัง ปึ๊กๆไหมครับเนี่ย ยอดมากนะครับ มวลสารสวยมากเอานี้เนี่ยก็คือ พระสมเด็จจันทร์ลอยนะครับหลวงปู่ลำภูนะครับ วัดบางขุนพรหมครับ สำหรับสมเด็จจันทร์ลอยหลวงปู่ลำภูวัดบางขุนพรหมเนี่ย องค์ที่หลังเรียบเนื้อจัดๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ ประมาณการกันว่าเป็นยุคต้นนะครับหรือบางคนก็บอกว่าเป็นปีศูนย์สองอย่างเงี้ยนะครับแต่เนื้อก็จะเข้มจัดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ สำหรับ พระในยุคปีศูนย์สองยุคต้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมที่แบบ เข้าไปอย่างเงี้ยครับพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ปกโพ เส้นได้หรือพิมพ์ใหญ่อะไรก็ตามแต่นะครับ ปัจจุบันหลายหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็มีการ จัดงานประกวดอยู่ในโต๊ะสมาคมโต๊ะหลักในสมาคมเลยนะครับเป็นพระยอดนิยมดังนั้นเนี่ย พระหลวงปู่ลำภูเลย เหมือนกับมูลค่าก็เลยสูงขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็ แล้วก็ มีค่านิยมมากขึ้นนะครับแต่ว่าในพิมพ์จันลอยเนี่ยยังไม่แพงมากนะครับยังอยู่หลักพันอยู่นะครับ ก็ ผมก็เลยนำมาให้ทุกท่านดูกันผมเชื่อว่าพุทธคุณก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับเพราะว่า ตามประวัติแล้วเนี่ยหลวงปู่ลำภูท่าน ผสม พระ กุ บางขุนพรหมที่ชำรุดเสียหายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ นำมาผสมยิ่งในยุคต้นปีศูนย์สองก็จะเยอะแล้วก็เนื้อก็จะจัดนะครับ เรามาดูองค์นี้กันนี่ ดูเนื้อนะครับ จัดไหมครับ บางคนอาจจะเห็นแล้วเข้าใจว่าเป็น บางขุนพรหมปีศูนย์เก้าเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น เป็นหลวงปู่ลำภูปีศูนย์สองนะครับดูจากพิมพ์ก็ก็จะแตกต่างกันนะครับ ดูด้านหลังมั่ง เนี่ยครับ เม็ดมวลสารเก่าเม็ดเก่าบางขุนพรหมเนี่ยขึ้นเต็มองค์นะครับก็จะกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วผมเคยเห็นมีองค์ที่แบบว่าโดนฝน โดนฝนข้างเพื่อเข้าตลับอะไรเงี้ยก็จะแบบเห็นเม็ดข้างในเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นเม็ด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 ก้อน ผงเก่าของบางขุนพรหมเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับองค์นี้ก็เนื้อจัดๆเข้มๆอย่างนี้นะครับดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนี่ก็คลาสสิกนะครับมี คราบสาน้ำตาลขึ้นนะครับของเป็นสาของพระกุเนี่ยครับ ก็จัดว่าเป็นพระที่ อย่างเงี้ยดูง่ายสบายตานะครับ พอสมเด็จเนี่ยเห็นเนื้ออย่างเงี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยเนื้อจัดๆอย่างเงี้ยรับรอง ถามราคาทุกคนนะครับ เนื้ออย่างนี้คือสูตรของบางขุนพรหมนะครับ จะแตกต่างกับเนื้อทางโซนวัดระฆังนะครับแต่ว่า เนื่องจากมวลสารเป็นพระกุเก่านะครับดังนั้นเนี่ยเนื้อก็เลย จะเป็นเข้มๆโทนเข้มๆอย่างเงี้ยครับ สำหรับพุทธคุณเนี่ยเขาว่าใช้แทนพระกุสมเด็จกุบางขุนพรหมได้เลยนะครับสำหรับหลวงปู่ลำภูนะครับเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะท่านก็ ตัวท่านเองอ่ะก็มี อ่าเขาเรียกอะไรครับมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในการปลุกเสกเนี่ยครับพุทธคุณบารมีของท่านเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ ก็ นับถือท่านเฉพาะเหรียญของท่านเองก็ก็มีมูลค่า ระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่แพงนะครับก็แพงอยู่นะครับ แต่อันนี้เนี่ย เออมาเทียบขนาดให้ดูดีกว่านะครับ ก่อนนะ มาอีกแล้วครับเหรียญบาทที่ใช้เทียบนะครับคงจะเล็กกว่าเหรียญบาทเนี่ยครับ จริงๆเนี่ยให้เด็กห้อยให้แฟนห้อยก็ได้นะครับเลี่ยมทองก็ไม่ได้ไม่ได้แบบกินทองเท่าไหร่เพราะว่า องค์เล็กแล้วก็ค่อนข้างบางด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เลี่ยมใช้ห้อยคอง่ายมากนะครับ อันนี้ผมแนะนำ ได้เลยครับให้ แฟนห้อยให้อะไรได้เลยครับ ตรงนี้แล้วแถมแบบเป็นทรงกลมเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆจี้นะครับผู้หญิงห้อยเขาก็จะไม่ไม่เขินเท่าไหร่ นะครับ แต่พุทธคุณนี่คือแบบโอ้โห เทียบเท่าบางขุนพรหมครับเพราะว่าผสมมวลสารบางขุนพรหมกุเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ เหนือนี่แบบ เนาะ จัดจริงๆ ให้ดูด้านหน้าอีกทีครับครั้งสุดท้าย <laughs> จริงสำหรับ หลังเรียบยุคต้นเนี่ยนะครับของหลวงปู่ลำภูเนี่ยนานๆผมก็จะได้มาสักองค์นะครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอจะเป็นหลังปั๊มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพระจันทร์ลอยหลวงปู่ลำภูยุคต้นนะครับ หากท่านใดชอบใจหรือว่าอยากจะ ออมองหาพระที่แบบพุทธคุณดีๆแต่ราคาไม่แพงเนี่ยผมแนะนำให้กด subscribe ช่องผมไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะนำ พระดีพุทธคุณสูงแต่มูลค่าแบบ หลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยครับมาเพื่อให้ลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าของดีราคาถูกในวงการพระเครื่องมียังมีอยู่นะครับแล้วก็ เพียงแต่หลายคนเนี่ยไม่ทราบแล้วก็ อาจจะแบบเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยครับก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ส่วนราคามูลค่าเนี่ยผมก็อยากให้ดูตามคลิปที่ผมลงมันจะมีวันที่ว่าผมลงวันไหนอะไรยังไงนะเพราะว่า บางทีแบบผมลงเมื่อปีก่อนบอกหลักร้อยแต่ปีนี้ดันเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมัน เราก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าณจังหวะที่ผมทำคลิปอ่ะเป็นมูลค่านั้นๆตามที่ผมลงในในคลิปนะครับ แล้วก็หากมีผมอ่านครูบาอาจารย์องค์ไหนผิดหรือว่าอะไรเงี้ยครับที่พี่เพื่อนๆน้องๆฟังแล้วรู้สึก ระคายหูก็ผมต้องขอครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมก็แบบ ผมก็อ่านประวัติแล้วครูบาอาจารย์ผมก็ไม่ได้รู้จักท่านทุกองค์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผิดอะไรก็ต้องขอขมาครูบาอาจารย์แล้วก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ